ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด
โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก ลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตราคอดี้พลัสสองกล่องและถุงผ้ารักโลกหนึ่งใบ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า
ที่ Lazada หาอะไรก็เจอ Lazada มีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
ใหม่ดาวนี่ด้วย Perfume Pearl
ในเวลาฉุกเฉิน ชมก็ยังหอมแม้จะมีเหงื่อ
ใหม่และดีที่สุดจากดาวนี่ด้วย Perfume Pearl หอมติดทนนานยิ่งกว่าน้ำหอมราคาแพงแม้มีเหงื่อใหม่ดาวนี่ด้วย Perfume Pearl
วิธีเลือกแชมพูปิดผมขาวที่แพนโอเค หนึ่ง ใช้ง่ายแค่สระ สอง กลิ่นไม่ฉุน สาม ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ ครบ สาม โอเคเลย แพนเลือกโอเคเฮอร์เบิลค่ะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
บอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถ้ำธรรมชาติ นกดูแลตัวเองมากว่า ยี่สิบ ปี เคล็ดลับของนก เครื่องดื่มรังนกจากถ้ำธรรมชาติขวดนี้ ที่นกอยากแนะนำค่ะ นกประทับใจปริมาณรังนก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ให้เนื้อรังนกที่แน่น ไม่เจือสี ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ดื่มง่าย นกดื่มทุกวันค่ะ อุ่นใจทุกครั้งที่ดื่ม เพราะผ่านกรรมวิธีการผลิตที่สะอาด โดยบริษัทไก่ดำมหากิจจำกัด เป็นโรงงานผู้ผลิตที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี ได้รับการรับรองระบบประกันคุณภาพ เอช เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน จาก Intertek นกให้ทุกคนในครอบครัวได้ดื่มค่ะ บอนแบก เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถ้ำธรรมชาติ จัดเซต สาม กล่อง รวม สิบแปด ขวด และถ้าโทรมาตอนนี้ รับเพิ่มไปอีก สอง กล่อง รวมทั้งหมด สามสิบ ขวดค่ะ ราคาปกติรวมของแถม สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โทรสั่งได้เลย ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
เนื้อเยอะนุ่มดี หอมนิด
อร่อยค่ะ Very good. รสชาติอร่อยค่ะ
ทานง่ายค่ะ
อันเนี้ยมันจะเนื้อเยอะกว่า
ผู้ที่ได้ทดลองดื่ม ชื่นชอบในรสชาติตามสูตรเฉพาะของบอนแบก ให้เนื้อรังนกที่แน่นไม่ใส่วัตถุกันเสีย ดื่มง่าย เคล็ดลับของนก บอนแบกจัดเซตสามกล่อง รวม สิบแปด ขวด และถ้าโทรมาตอนนี้ รับเพิ่มไปอีก สอง กล่อง รวมทั้งหมด สามสิบ ขวดค่ะ พิเศษจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เรื่องของรังนก นกแนะนำ
นี่แหละ Smart เอส ยู วี ที่จะอัพความ smart ไปอีกขั้น อัพให้สุดทุกดีไซน์และเทคโนโลยีที่เหนือชั้น New เอ็ม จี แซด เอส Smart Up เอส ยู วี ที่เหมาะกับชีวิต smart ของทุกคน
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว นี่แหละสูตรลับของแม่ บาร์บีคิวย่างซอสหอยนางรมสูตรเด็ด
น้ำจิ้มแจ่วผสมซอสหอยนางรม
น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมซอสหอยนางรม
อร่อยไม่เคยเปลี่ยนซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
เช้าวันใหม่หลังแต่งงาน รูปแบบชีวิตใหม่ๆ กลิ่นหอมของลาเวนเดอร์ทำให้ยิ้มได้ตลอด เชื่อมั่นในตัวเองเรามีกลิ่นหอมนั้นให้คุณ ใหม่ Glade Touch and Fresh เอส ซี Johnson
ผมอายุ ห้าสิบห้า ดื่มสก๊อตถั่งเช่าแล้ว คิดว่าน่าจะดื่มตั้งแต่ สี่สิบห้า
ผมดื่มตอน สี่สิบห้า ก็คิดว่าน่าจะดื่มตั้งแต่ สามสิบห้า ครับ
แฟนหนู สามสิบห้า ดื่มเลยค่ะ
สก๊อตถั่งเช่า ซุปไก่สกัดพร้อมสมุนไพรจีน ห้า ชนิด สก๊อตถั่งเช่า
งานนี้สาวโสดถึงกับเก็บอาการไม่อยู่เมื่อต้องเจอกับห้าหนุ่มงานดี
เลิกเลยปะคะ
ใจเย็นลูก
ตอนนี้มีแต่ฝ้ายคนเดียวนะที่อยากได้คุณทั้งห้าคนมัดรวมกัน
เอาใจช่วยเธอไปพร้อมกันในรู้ไหมใครโสด สองพันยี่สิบ อาทิตย์ที่สองทุ่มสิบนาที
เฮ้ย ฉันจำพวกแกได้ พวกแกตามพวกเรามาทำไม
เจ้านายฉันอยากจะคุยกับแก
นาย นาย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ช่วยจัดการการเสียวฟันได้รวดเร็ว Sensodyne Rapid Action ช่วยลดการเสียวฟันใน หกสิบ วินาที จากผลการทดสอบทางคลินิก ใหม่ขนาด ยี่สิบ กรัม มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดดีที่สุด ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คิดทิ้งขยะ คิดถุง ฮีโร่
ข่าวเย็นช่องวันครับอยู่กับพี่เผยและจัดนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวเราไปกันที่เรื่องของพ่อค้ายาบ้า